นี่สวัสดีคนรักชีส
พวกเร
สวัสด
สวัสดีครับ
า
ีเฮ้ย
ว้าว
แก๊งชีส
เอาตรงนะตอนที่ฉันอยู่ตรงเนี้ยฉันรู้สึกเหม็นชีสมากรู้สึก เหม็นบูด <chuckles>
เฮ้ยของอร่อยนะ
นายเหม็นบูดคนข้างๆนายเหอะอันนั้นมันชีสแบบสีซีดแล้วว่าเหมือนเน่าอ่ะ
เออใช่
เออใครวะ
นี่พวกเราแต่งตัวเป็นแฟชั่นคนรักชีสเพราะว่าวันนี้เราอยู่ใน map ของ Cheese Pit นั่นเองวู้ฮู้
หลุมชีส
ผมเนี่ย ผมเนี่ยชีสนะ ยืดด้วยยืดด้วย
ฮะ <giggles>
ผมชีดกว่า
มันทำเสียงเซ็กซี่ทำไม
ชีดแผ่น
ของฉันชีสยืด
ของเราผู้จัดการชีส
ว้าและของพี่กิตชีส stick
ของผม ชีสสติ๊ก
<laughs>
<laughs>
โอเค นี่ฉันอยากให้ทุกคนดู map มากเลยว่าตอนนี้เราอยู่ในโรงงานผลิตชีสจริงๆ เพราะว่าน้ำมันส่วนใหญ่ที่ออกมาจากโรงงานนั้นก็เป็นสีเหลืองชีสดูสิ
ยังไงอะ
เดี๋ยวนะทำไม
อุ้ยไหนอ่ะ
ผมไม่เห็นเลยอะนี่น้ำมัน
ฉัน
ไม่เห็น
เหรอ
ดูเหมือนแบบ
ได้เลย มัวมากเลย
เรานึกว่าหญ้า
อันนี้เหมือนหลุมศพเลยอะป้ายหลุมศพปะเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในโรงงานผลิตชีสเนี่ยที่ทำชีสอร่อยๆให้เรากินเนี่ยเขามีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปเลยอุ๊ย
ยา
อุ้ยมันลอยลอยด้วยเหรอ
หอมมากกลิ่นชีสที่ตีขึ้นมาเลย
อุ๊ย
หืม
ฮึบ
เลิกเล่นถ้าเกิดว่าเล่นแบบนี้เสร็จแล้วนี่ก็คือขยะชีสไปอีกนาน
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยแต่อ้า
โอ้ย
โอ้โฮ
ถ้าตก
อะไรอะสล็อต
ถ้าตกเริ่มใหม่เลยนะฮะ
ใช่ เมื่อกี้อะฉันจะบอกว่าฉันลื่นชีสอะ
โอ้ชีสใครอะชีสใครละลายแล้วทำให้ลื่น
โอ้โห
นั่นน่ะสิอาจจะเป็นชีสเยิ้มจากฉันก็ได้
หรือไม่ก็อาจจะเป็นของผมเพราะว่าวันนี้ผมเยิ้มมาก
ตามมาพี่โม่ตามมา เฮ้ย
เร็วๆพวกเยิ้ม
สุดยอดฮะ มาถึงอ้ายตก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 โอ้โฮ
อ่าหวัดด
อ
ทำยังไงให้ตก่
ี
า
อะ
ทำไมเมื่อ
กระโดดยังไงอะ
คนเดียว
กี้มันไม่เกาะ
สล็อต
เลย
อะ บ้าจริง
คนเดียวเลย
นี่ฉันจะบอกว่าด่านนี้มันมีแรงโน้มถ่วงไงเพื่อนมันก็เลยทำให้เรากระโดดยากขึ้น
อ๋อแรงโน้มถ่วงมันน้อยงั้นเหรออ๋อ
อ๋อ
นี่เราเซิ้งรอเซิ้งรอเลย
เฮ้ยจะ มาแล้ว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  โอเค
ชีส
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเย
ชีสชีสชีส
อุ๊ย
้
ให้ตายเถอะที่เนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัยเราต้องใส่รหัสน่ะ
เขาบอกว่าโค้ด somewhere
มันมีรหัสอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
มันมีลูกศรตรงเนี้ย
ฉันเห็นลูกศรน่ะลูกศรมัน
เฮ้ยฉันก็เห็นเหมือนกัน
นี่
อย่าบอกนะว่า
5123
โอ้โฮ5123ทุกคนลองกดรหัสนี้ดูซิแต่ฉันคิดว่า
มันบอกง่ายขนาดนี้
บอกกันโต้งๆงี้
น่าจะไม่ใช่รหัส
เลยเหรอ
เลยเหรอ
นี้นะเพราะว่ามันจะดูง่ายเกินไปอะ
กดดิ
อี
51อะ
อ้าว
อ้าว
โอเค
เอาได้เลย
ระบบรักษาความปลอดภัยเท่ากับ0
<chuckles>
ว้าว นี่แหละเนี่ยโรงงานทำชีส
อันนี้อะไรอะ โอ๊ยจะ
เฮ้ยพี่กิตอย่าลงไป
อะ อ้าว
รู้สึกว่าชีสที่เนี่ยนอกจากจะอร่อยแล้วเขายังใช้สารเคมีในการทำด้วยดูดิเฮ้ย
เราก็ละลายหมดอะดิ
โอ๊ย
ใช่
มันมีสารอะไรไม่รู้ตกลงไปอะเป็นสารสี
อุ้ย
อย่า
เขียวๆ
อย่าเข้าไปนะมันเตะออกจากเกมมัน
เดี๋ยวตะกิด
เฮ้ย
มันเตะออกจากเกมเลย
ฮะ
แสดงว่านี่มันทำให้ถึงตายจริงๆอะ
ใช่อันตรายมาก
เอาล่ะมาดูที่ฝั่งตรงนี้ก่อนหุย ตรงนี้มีทางให้ไปนะทุกคนเขามีทางชี้อยู่อะ
เออว่ะ
อ๋อเหรอให้ไปอย่างนี้เหรอ
ฉันจะลองไป
อะไรอ่ะ
โอเค
ต้องไปไหมนี่
ล่างมีทางอยู่
มีทาง
อ๋อข้างหน้ามีทางนะ
ลงมาลงมา
เหมือนว่ามันจะเป็นกับดักนะแต่เราน่าจะสามารถไปได้
โอเค
อ้าว
โอ
โอ้
้
ถ้าเราตายล่ะ
ย
โห
ไม่รู้
นี่นี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ระวังนะทุกคน
ฉันว่า เราต้องเล็งดีๆนิดนึงอะ
ด้านล่างเนี่ย มันเป็นชีสกรอบละลายด้วยอะด้านเดียวมีคนตกเลย
มีคนล่วง
เออ
อ้าว
หลุดไหม
เฮ้ย
ฉันเพิ่งบอกอยู่ว่าชีสหลอมละลายว่าไง
ทุกคน
ฮะ
ข้างล่างมันมีตัวอะไรอยู่ด้วยอ่ะ
เอ้าไม่ตายเหรอ
เอา
จริงปะเนี่ย
จริงหมายถึงว่าคือผมโหลดมาแล้วตุยนะแต่มันมีตัวอะไรอยู่ไม่รู้
เอ้ย
เฮ้ย
ฉันอยากเห็นแต่ฉันไม่กล้าลงไปดูอะ
งั้นเดี๋ยวฉันผลักให้สล็อตอี
เออ
เอาเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เห็นป่ะ
และตาทุยเฮ้ยพวกนายอย่าลงมานะ
ล่วงล่วงอีกแล้ว
ข้างล่างอะมีแรทาทุยอยู่เจ้านั่นน่ะกินทั้งชีสกินทั้งคนเมื่อกี้ตอนที่ฉันตกลงไปอะฉันโดนลาวาชีสหลอมละลายก่อนแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนั้นวิ่งเข้ามาหาฉันด้วย
อ่า
มันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้กินคนหรอกก็ดูชุดที่พวกนายใส่กันมาดิมันคงเข้าใจผิดอะฉันว่า
โอ้เหลืองอ๋อยเลยอะ
เราอยู่คนเดียว
ใช่
ไปกันต่อ
มันเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้โห
ขับรถอย่าบอกนะ
หลังจากที่เราเข้ามาแล้วตอนนี้เราเจอกับรถคันหนึ่งซึ่งด้านหน้าเนี่ยเป็นเขาวงกตชีสเลย
อุ้ยอุ้ย
เราจะต้องใช้รถเพื่อขับออกไปอย่างนั้นเหรอ
อุ้ย
โอ้เรา
อุ้ย
เฮ้ยพี่ไม้
นี่ฉันใช้รถสองชั้นวู้
ลงดีกว่า
ไปด้วยไปด้วย
ตุ๊ตุ๊อ้าว
โอ้ย
โอ้ยเอ้า
เฮ้ยห้ามโยน
ห้ามชนด้วย
อ๋อห้ามชน
ถ้านายชนชีสอะรถของนายมันจะละลายตาม
โอ้ยเกิดใหม่
เกิดใหม่อะไรตะกิด
โอเค
ผมมาเกิดข้างนอกเลย
งั้นเราต้องค่อยๆนะดึบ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 
ผมเกิดข้างในนะ
ไปจุ๊บแจงไปเอ้ยเหมือนเราติดอ้าย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เหมือนเราติดรถของพี่กิตอะฉันจะต้องไปที่รถของพี่ได้
เอา
แล้วนายจะกระโดดทำไม
ฉันกำลังจะขับรถพี่กิตอยู่ อย่าพี่ไว้ไปทำอะไรอะ
เอ้ย จะไป
ไป
เฮ้ย
พวกเราใช้วิธีการ หักเลี้ยว
ตรงนี้ต้องเร่งเครื่องนิดนึงนะเพื่อน
โอ้ <laughs>
พี่โมเป็นไงบ้าง
ไปผมกับตะกิดเกิดใหม่เลย
โอเค
เอาไกลเลยนะนั่นน่ะ
เนี่ยผมมาแล้ว ผมมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพื่อนอย่า
โอ้
ชนอย่าชนใจเย็นเพื่อนฉันจะบอกว่าเขาวงกตชีสอันนี้เนี่ยนอกจากที่มันจะละลายล้อรถของพวกเราแล้ว
เออ
มันยังแบบมีเพื่อนคอยกลั่นแกล้งอีกฉันรู้สึกไม่ดีเลย
อุ้ย
ไม่มีใครกลั่นแกล้งเธอเลยโอ้ย
อุ้ย ไป
เอ้ยใจะเย็น เอาติดอะไรวะนี่
ติดฉันเนี่ยก่อนที่มันจะ
สวัสดี
ไอ้
เอา
แล้ว
ไปผ่านเฉยเลยผ่าน
แล้วคุณ
เอาแป้งกระเด็นไปไหนไม่รู้
ดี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 มาเร็วเร็ว
กระเด็น
ไม้
เร็วเร็วเร็วสล็อตเร็ว
มาตรงนี้กระเด็นมาตรงนี้
ไอ้ไม้เร็ว
ติดหินน่ะ
เดี๋ยวหนูมันจะตามมาเร็ว
ติดหินน่ะ
กูไปละ
เร็วเร็วเร็วพวกนายมาพวกนายมา
กูไปเองละ
มันถึงนี่แล้วดูดิ
หลบขึ้นหน้าไปดิ
เข้าไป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 
เอามาเอาพี่
เอ้า
เอ้าโอ
โมเอา spawn
้
โถ่เอ้ยพวกนั้นโดน spawn อะ
ต้องไปให้ได้
มาเร็วมาเร็วผู้รอดชีวิตเราคือผู้รอดชีวิต
ไปละ
อยากไป
โอเคฉันมาละ
รถมันขับยากอย่างว่าหินมันก็เกะกะ
มันไม่ได้ขับยากเว้ย
อ้าว
เอา ให้ฉันอยู่ตรงนี้ฉัน save
ฉันอยากมีชีวิต
เร็วหนูมันไปแล้วสล็อตเร็วเร็ว
โอเค
อย่าชนมันอีกนะตรงเนี้ย
ได้
เฮ้ยเพื่อนเราเริ่มมาแล้ว
ปล่อยไปอีกตัวไหม
ฉันเห็นรถ พอเลย
เอา
เฮ้ยทำไมฉันเห็นคนโครงกระดูกอ่ะ
เอ้า ไอ
โอ้มันมีคนที่โดนชีสหลอมละลายจนกลายเป็นกระดูกเลยเหรอ
น่ากลัว
เฮ้ย
นายยังครบอยู่ปะเนี่ยเนื้อหนังนายอ่ะ
ฉันยังครบอยู่ขาวๆเนี่ยไม่ใช่กระดูกนะเนื้อนั่นดูดิเขาตายเป็นล้านรอบเลยอะ พี่กิตเป็นไงพี่กิต
ฮะผมรอข้างนอกแล้ว
อ๋อ
เอาพี่กิตออกไปแล้วใช่ไหม
เออผมกลัวหนูกัดผมก็เลยวาร์ปออกมาข้างนอกแล้ว
โอเค
มีกลัวหนูกัดด้วย
ขาดพี่ไมค์กับพี่โม นี่ ฮ่าฮ่า
ยังอยู่จุดเริ่มต้นอยู่เลย
หลังจากที่ฉันปล่อยหนูไปตอนนี้ฉันกลายเป็นหนูแทน
หืมทำไมฉันรู้สึกเหม็นเหม็นเหม็นสาบๆอะโกงเหรอโอ๊ยโอ๊ยเอ้ยไม่ใช่กลิ่นตัวนายอะ
แหม กลิ่นหอมมากมั้งจุ๊บแจงอ่ะเดี๋ยวผลักลงเลยนี่
ของกับนายอะ
นะ
เฮ้ยฉันรอดชีวิตจากหนูแล้ว เกือบแย่แน่ถ้านายรอดแล้วนายเข้าไปในเขาวงกตนั่นเลยนี่มันมีประตูวาร์ปอยู่ ฮึบแล้วทำไมพวกนายไม่เข้าอ่ะ เพราะ
โอ้ย
รอเพื่อน
ว่านั่นมันจะทำให้นายกลายเป็นชีสไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยไม่นะ
เฮ้ยโครงกระดูก
ลาก่อนมนุษย์เสื้อนายยิ้ม
ลาก่อน ขอให้นายกลายเป็นชีสเน่านะ
เอา
อุ้ยแต่มันโดนหลอมไหม้ไปเลยนะจุ๊บแจงมันเป็นประตูที่ดีเหรออะไร
เฮ้ย ดีมันพาเราไปที่อื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนูมันตามมาพี่โม
ครับโอ้
เราจะโดดขึ้นยังไงอ่ะเราจะ
นายเห็นข้างหลังนั้นไหม
เร็วๆสล็อต
โดดขึ้นยังไง
ฉันคิดว่าฉันไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปลายทาง
ฉันไปด้วยฉันไปด้วย
รอฉันด้วย
ไปแล้วจังหวะนี้
บ๊ายบาย
ทุกคนเราไปเจอกันที่โลกหน้านะเดี๋ยวหนูมันมา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
no
<laughs>
ไปยังไงไปด้วย
พี่มา
<laughs>
ฉันเห็นสภาพของ พี่ไม้น่าสงสารมาก
แล้วหัวนายหายไปไหนอะ
สวัสด
เฮ้ย
ี
แล้วเมื่อไหร่เราจะออกไปได้อะจุ๊บแจง
ไม่รู้อะประตูมันเปิดยังอะ
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
แต่ไม่รู้ไปแล้วมันไปไหนไม่ต่อไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะ หน้าฉันหายไปเลยอะ
ผมฉันด้วย
เออจริงจุ๊บแจงหัวเถิกไปเลย
เออมันเปิดแล้วไปไหนต่อไม่รู้ว่าเพื่อน
เฮ้ย
ปิดประตูแล้ว
พี่โม
ไปรอด้วยดิ
พอนายออกมาตอนนี้นายหัวเถิกขึ้นแล้วก็ผมนายมันหยอยยังไง
ว่าไง
เอ้า
ไม่รู้แปลกๆอะ
อีวาอีวาเพิ่งมาเหรอ
ผมบางเลยผมบางเลย
เฮ้ย นี่ฉันเริ่มอยากรู้แล้วสิว่าก่อนที่แบบมันจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นก่อนที่จะมีคนที่กลายเป็นซอมบี้ชีสแล้วก็ไอ้หนองน้ำชีสตรงเนี้ยที่มันทำให้พวกเราเนี่ยเป็นพิษตายอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเรา
เฮ้ย
ฉันอยากรู้เหมือนกัน
จะย้อนกลับไป นี่ครับนี่ครับเราจะเข้าไปในประตูนี้เพื่อดูว่านักวิทยาศาสตร์เขาทำอะไรกับคนพวกนี้แล้วทำไมหนูตัวนั้นถึงตัวใหญ่ขนาดนั้นและถ้าพวกเราเนี่ยอยากรู้ว่าเรื่องราวก่อนหน้านั้นมันเป็นยังไงเราจะไปที่ backstory ในเวอร์ชันแลบกันฉันคิดว่านะเราจะได้รู้ว่าไอ้พวกซอมบี้ชีสแล้วก็พวกหนูยักษ์เนี่ยมันเกิดมาจากไหนและเป็นอะไรกันแน่ถ้าพร้อมแล้วทุกคนเข้าประตูนี้เลย
วิ
และในขณะนั้นเอง
อ๋อ
ในปี 1980 ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังคิดค้นชีสที่ดีที่สุด เฮ้ย ฉันได้กลิ่นชีสหอมๆมาจากในนี้อะ
นี่จะไม่เน่าอะนะ
อ๋อ
ใช่ แล้วดูดิ โรงงานนี้คือแบบว่า โอ้โห ยังดูจัดเต็มอยู่เลย
9720
ยังใหม่มากอะ
โหรหัสอะไรไม่รู้เลย
9 7 2 0 นี่นี่นี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่ะเปิดเข้าไปเลยเข้าไปเลยโอ้
ว้าว
สวัสดีครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ย โห นักวิทยาศาสตร์คนนี้เขาถือเอกสารมาเยอะมากเลย เฮ้ย ถ้าเราอยากจะรู้ข้อมูลให้กระจ่าง เราต้องเปลี่ยนชุดเป็นนักวิทยาศาสตร์ก่อน พี่ไม้มาพี่ไม้
เหรอ
เป็นไงอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว
พี่ไม้กับพี่กิตน่าจะเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่าโมเดลประหลาดเกินไป
เป็นไงก่อน
<laughs>
กดข้างล่างกดข้างล่างตรงฐานตรงฐาน
งั้นพวกนายไปแอบ พวกนายไปแอบก่อนไหมเดี๋ยวเราสามคนเข้าไปคุยเอง
เออเออได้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 
คือเราอุตส่าห์ปลอมตัวแล้ว
อืมเออี
สวัสด
ด็อกเตอร์พรชัย
เฮ้ยนั่นพวกนายเป็นใครล่ะฮะ
ผมเองด็อกเตอร์พรชัยไงที่ทางสำนักงานใหญ่ส่งมา แบบเซอร์ไพรส์อะว่าจะมาคุยกับคุณดูงานคุณวันนี้ว่าการทดลองมันคืบหน้าไปขนาดไหนครับ
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีทีมงานทีมอื่นนอกจากพวกเรานะฮะ นายจะไปรู้ได้ยังไง
อ่า
ก็เพื่อนนายคนหัวโล้นน่ะมันส่งเรามา
จริง
แต่ว่าเขาไม่ให้เราบอกนายนะ แล้วฉันขอดูหน่อยว่าการวิจัยของนายไปถึงไหนแล้วบ้าง
ใช่
ดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะให้เด็กคนหนึ่งกระโดดลงไปในหลุมชีสนั่นน่ะ แล้วนายจะใช้เด็กคนไหนล่ะฮะ เขามีนามว่าชิซี่เมมบี้ เออ ชิซี่เมมบี้เขาคือใคร ฉันไม่เห็นรู้จักเขาเลย โอ้ ก็ดีแล้วล่ะ แต่ว่า ฉันคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในบ่อชีสนั่นตลอดกาลนะ แล้วก็คงไม่ขึ้นมาจากบ่อชีสนั่นอีกต่อไปแล้วล่ะ โห What
ถามจริงนายเอาคนลงไปทดลองในบ่อชีสเนี่ยนะ
นั่นน่ะดิ
ต้มชีสแหละ
คิดสภาพนะคนที่ลงไปในบ่อชีสร้อนๆแบบเนี้ยมันจะเป็นสภาพเป็นยังไงเนี่ย
นั่นดิ
ฉันอยากรู้เหมือนกันน่ะงั้นเราลองลงไปไหม
เฮ้ยไม่จุ๊บแจงอย่าพึ่งอย่ามีหรอกนักวิทยาศาสตร์อีกคนนึงซึ่งฉันดูจากเอกสารแล้วเนี่ยมันมี list ที่เขาจะต้องทำอย่างแรกเขาเขียนว่าให้จับเด็กมาแล้วก็ถอดเสื้อผ้าอาบชีสให้หมด จากนั้นเอาพวกเด็กๆไปตากแดดขังไว้5 วันแล้วค่อยเอามาใส่บ่อชีส <gasps>
เน่าแล้วมั้งนั่นน่ะ5 วันเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
เน่าจริง
นี่มันเป็นเรื่องราวที่น่าสยองมากที่สุดเท่าที่จะเคยเห็นมา เอาล่ะนี่ก็คือเบื้องหลังนะคะของการผลิตบ่อชีสนี้งั้นเราลองกระโดดลงไปในบ่อชีสนี้ดูมาดีไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวพวกเราบ้าง
โอเค
โอ้
โอเค
พร้อมนะ
หนึ่ง
3 2 1
อ้า
เออ
ย
อะ
เฮ้ย นั่นพวกนายมาได้ไงอะ พวกนายคือเด็กที่ถูกเลือกเหรอเฮ้ย เราไม่กลายเป็นชีสแสดงว่าพวกเรามีภูมิต้านทานด้านชีสเพราะเรากินชีสเยอะ
ไม่ใช่ว่าเมื่
แต่เรากลับมา
อกี้มันคือภาพของอดีตไม่ใช่เหรอ
ก็น่าจะใช่นะ
เฮ้ย
ฉันไม่
เออ
นี่
ได้กินชีสนะฉันแค่เอาชีสติดฟันฮะ
เฮ้ย เดี๋ยว
มนุษย์ชีส
เอ้ยฉันคือ Cheesy Member เมมบี้
เออ
เฮ้ย นี่คือ ใช่แล้วอย่างที่พวกนายรู้ฉันคือ Cheesy Memby และตอนนี้ ฉันได้กลับมาสู่โลกที่พวกนายอยู่แล้วเฮ้ย ฉันคิดว่าใช่ Cheesy Memby กระโดดลงมาตามพวกเราอะ
เช็ดแน่
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราได้ปลดปล่อยเขาออกมาจากโลกในอดีต
โอ้ว้าว
ว้าวฉันได้เห็นตัวเขาตัวเป็นๆเลยฉันรู้แล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงและฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกๆคน
แล้ว
รู้สึกว่าในแบบนี้นี่คนจะเข้ามาเยอะมากหนึ่งในนั้นมีคนหัวเล็ก
ไอ้แมวตาโปนนี่ล่ะ
<chuckles>
หัวเขาเล็กมาก
ตลกอะ
ตัวเล็กกับตัวใหญ่อะ
อย่าเรียกฉันว่าหัวเล็กเรียกฉันว่าหัวไข่
<chuckles>
เฮ้ยนั่นนายของจริงเหรอนายเป็น Cheesy Memby จริงๆเหรอใช่แล้วล่ะเพื่อนโอ้
ใช่
my god สุดยอดเลย โอ้ และแล้วนะคะโรงงานชีสนรกแห่งนี้เนี่ยก็ถูกพวกเราเปิดโปงจนได้ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการเข้ามาในโรงงานผลิตชีสนะคะบอกเลยนะว่าในโรงงานนี้เนี่ยยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกเพียบเลยแล้วก็พวกเราเนี่ยยังหาคำตอบได้ไม่ครบนะเพราะนี่เป็นแค่ part หนึ่งเท่านั้นนะคะและถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บายบาย
เฮ้ยสุดท้ายนี้ฉันขอปล่อยซอมบี้ชีสมากัดไอ้พวกนี้ดีกว่า
พวกนาย
มันมีชีสซี่แมมบี้2ตัวแล้ว
ถ้า
ฮะ
ถ้านายโดดลงไปในบ่อเนี่ยนายจะเป็นชีสเหมือนเรา
เฮ้ยฉันว่านะไอ้บ่อ
อิ
ปิด
นั่นน่ะ มันบ่อใหม่เกิน ต้องบ่อหมักหมมอย่างนี้ หมักหมมมานาน
เหรอ
นายแน่ใจเหรอฉันว่ามันก่อนหน้านั้นฉันโดดไปแล้วมันเตะฉันออกจากเซิร์ฟเลยนะ
ลาก่อน
คือ
โอ้ลงไป
หัวทีวีอ้าวยัง
ผมก็เป็นชีสขนาดนี้ผมยังเป็นชีสกว่านี้ได้อีกเห
โอ๊ยไม่
ยัง
รอ
พี่กินลงไปแล้ว
จำ
เอ้าไป
เฮ้ย ไป
พี่โม
อ้
พี่เฮ้ย
เอ้ย
ากู
โอ้สวัสดีแม่
เฮ้ย
เฮ้ย
สาวน้อย
ของจริง
หวัดด
ของจริ
ี
ง
เรียกฉันว่าชีซี่ ชูสีชีชูฉีชีซูชิ
อู้
นี่นายชื่อยาวไปแล้วนายคือใคร
ฉันคือไมกี้ชีซี่ซูซี่ซิวชี่ชิวชา
<laughs> โคตรแย่ ก็ถือว่าพวกเราเนี่ยได้รู้ทั้งแบบว่าเฮ้ยภูมิหลังของบ่อชีสเน่านี้แล้วก็ยังมีคนอีกหลายคนนะคะที่กระโดดลงไปในบ่อชีสเน่าแล้วกลายเป็นเจ้าตัว Cheesy Memby แบบนี้ได้นะยังไงก็ลองมาทดลองกันดูแล้วกันนะคะสำหรับใครโชคดีเดี๋ยวก็จะได้กลายเป็นชีสแบบนี้เลย ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
เฮ้ยก่อนจะจากกัน
บายบาย
เฮ้ย
จุ๊บแจงฉันว่าเราไปปล่อยไอ้ซอมบี้ชีสข้างบนมาแกล้งคนดีกว่า
ฮะ เออเอาดิเอาดิ
อีกแล้วเหรอ
จัดมาดิ